ติดกันครับ ระหว่างหลวงพ่อชัย วัด ปากบางกับ เรือดี
ครับ เราเดินทางช่วงเช้ามาถึงคู่ที่ 4 ต่อไปเตรียมตัวนะครับประเภท 40 ฝีพายออก
ถูกต้อง
มาแล้ว
น้ำแตกเป็นฟองฝอยฟอดหมากรรมการฝันธงลงน้ำเปิดแต่ไรตะกุยตะกายกับมันมาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงฝั่งกันนี้เรือดีแม่เสือเหลืองทองแม่เหลืองทองมันยางมันยางผายก็ร่องน้ำน้ำเงินปากหมาเอาไว้ร่องน้ำเงินคนสวยเมืองเก่าผายบทผายเบียดผายแรงจะแสงกันมาสัดกันมานัวเนียเลยเว้ยวันนี้สะใจเวลาดีเวลาดีปล่อยเหมือนพิจิตรวัดท่าหลวงเลยเว้ยปล่อยเปี้ยงภาคปั๊บภาคปั๊บปล่อยเปี้ยงร่องน้ำแดงแม่เหลืองทองหนีแล้วเว้
ถ้าดูตามเชิงดูตามลักษณะเอาแล้วครับแม่เหลืองทองแม่เหลืองทองเขาว่าถูกคู่ถูกเขียงถ้าเป็นเตียงก็ต้องถูกหมอนเป็นที่นอนก็ต้องถูกเสือเจอร่องน้ำเงินคนสวยเมืองเก่าคนสวยเมืองเก่าไล่สับไล่สับไล่สับไล่บี้เอาละเว้ยถ้าแบบนี้แม่เหลืองทองเสียเบี้ยเสียบอยตกที่นั่งลำบากคนสวยเมืองเก่าไล่บี้ไล่บี้ขี่คอขึ้นมาแล้
ย
เอาแล้วครับดูสิว่าเป็นงานหนักของท่านนายกหนำนายกหนำงานนี้เป็นงานหนักแล้วในน้ำไม่เหลือของนายกหนำอนุรักษ์หรือไทยทำอะไรต่างอยู่ดูสิว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงไล่ปีจริงไหมในเมื่อล่องน้ำน้ำเงินคนสวยคนสวยคนสวยเมืองเก่ามาดีหนีมาก่อนมาดีหนีมาก่อนเรือดีมีไหลเรือดีมีไหลถ้าลักษณะนี้แม่เหลืองทองจะตามทันหรือไม่ทัน
ว
100 เมตรสุดท้ายเอาละไว้มาดีเรือลำนี้อันตรายในนามของคนสวยเมืองเก่าเพราะเล็งตั้งแต่เมื่อวานนี้เหลือตำท่าลอยเหลือตำท่าดีฝีพายดีเมื่อเจอกับในนามของแม่เหลืองทองก็ไม่ธรรมดาแม่เหลืองทองก็ไม่ธรรมดาแต่ว่าเมื่อมาวันนี้อันตรายแล้วครับถ้าเจอกับคนสวยเมืองเก่าบ้านเดียวกันเข้าเส้นชัย
กรรมการยกธงตัดสินคนสวยเมืองเก่าคนสวยเมืองเก่าเป็นเรือชนะ
เอาละ